สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่างจ๊ะ A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับ ศูนย์ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับนะ วันนี้มีรถยนต์นะครับ Fortuner ตัวเก่านะครับ เป็นรุ่น Air สั้นนะครับ เข้ามาให้เรานะครับ ติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตรงนี้จอแตกมานะครับ แล้วก็ให้เพิ่มกล้องนะครับ แบบ three in one ด้วยนะครับ สาม in หนึ่ง เลยนะครับ บันทึกหน้าบันทึกหลังแล้วก็ถอยหลังได้ในตัวด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าติดตั้งแล้วจะสวยหรูขนาดไหนครับ เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับจอ Android ตรงรุ่น เก้า นิ้วนะครับ Fortuner เก่านะครับ เป็น Air สั้นนะครับนะ พร้อมกล้องบันทึกนี่นะครับ หน้าหลังแล้วก็ถอยหลังในตัวนะครับ มาดูนะครับนี่นะครับ กล้องมองหลังนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดแบบ เอ เอช ดี เลยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เรามาดูถึง
เริ่มได้เลยค่ะงั้นเชิญคุณรุจิกใบแรกได้เลยค่ะ
กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหน้านะครับ
อืม
กล้องหลังนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ
ไพ่ใบแรก อันนี้เป็นเทพแห่ง
กล้องหน้านะครับ บันทึกในตัวนะครับนะ แล้วก็ถอยหลังนะครับ ก็จะมีเส้นบอกระยะบอกนะครับ แบบนี้นะครับนะ
ความชอบตรงเนี้ย
สวยหรูดูดีนะครับเอ
ค่อนข้างมีปัญหานะคะถ้าเกิดใครชอบ
แอนด์ทีจัดให้นะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งนะครับ A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาคร ตัวนี้แรมสองรอมสามสิบสองนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ราคาเรียกได้ว่าโปรสุดๆนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับขอบคุณมากคร
งั้นเชิญหยิบใบที่สองัค่ะ
บ